สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาทำเค้กแอปเปิลกับเมล็ดฝิ่นกันค่ะ เรามาดูส่วนผสมกันเลยค่ะ ก็มีนม 600 มิลลิลิตรสำหรับต้ม แล้วก็อีก 150 มิลลิลิตรสำหรับผสมกับพุดดิ้ง พุดดิ้ง 2 ซอง แล้วก็น้ำตาล 2 ช้อนโต๊ะค่ะ นำนม 600 มิลลิลิตรไปต้มให้เดือด ส่วนที่เหลือก็มาผสมกับพุดดิ้ง แล้วก็น้ำตาล 2 ช้อนโต๊ะค่ะ พอนมเดือดก็เทพุดดิ้งที่ผสมลงไปเลยค่ะ มันคนเร็วๆค่ะ เดี๋ยวเขาจะไหม้ได้ แล้วก็ปล่อยให้เดือดสักประมาณ 1 นาที แล้วก็ยกลงจากเตาค่ะ ปล่อยทิ้งไว้ให้เย็นสนิทค่ะ ก็ยังต้องคนเหมือนเดิมไปเรื่อยๆ เพื่อที่ข้างบนจะได้ไม่แห้ง ต่อไปเป็นส่วนผสมของหน้าเค้กค่ะ ก็จะมีเนย 200 กรัม แป้งสาลี 275 กรัม น้ำตาล 150 กรัม วานิลา 1 ซอง แล้วก็แป้งอีก 25 กรัมสำหรับโรยค่ะ ใส่เนยในหม้อยกขึ้นตั้งไฟคนให้ละลายค่ะ แล้วเอาไปเทในอ่างผสม ใส่น้ำตาล แป้ง และก็วานิลาลงไปค่ะ นวดผสมให้เข้ากันดีค่ะ แล้วเอาแป้ง 25 กรัมมาโรยคลุกๆเอาค่ะ ตอนนี้ไม่นวดแล้วนะคะ แค่ยีๆเพื่อที่จะไม่ให้เขาติดกันเป็นก้อนใหญ่ๆ แยกออกมาเป็นก้อนเล็กๆค่ะ ต่อไปก็จะเป็นตัวแป้งและแอปเปิลค่ะ ก็จะมีแอปเปิล 1 กิโลครึ่ง เนย 180 กรัม น้ำตาล 100 กรัม เกลือนิดหน่อย ไข่ 3 ฟอง แป้ง 250 กรัม และอีก 3 ช้อนโต๊ะค่ะ ผงฟู 1 ช้อนโต๊ะ ใส่น้ำในกะละมังเตรียมไว้ก่อน ผสมน้ำมะนาวเล็กน้อย เพื่อที่แอปเปิลของเราจะได้ไม่ดำค่ะ แล้วปอกแอปเปิลหั่นเป็นชิ้นเล็กๆ ใส่ลงไปในกะละมัง แช่ไว้สักพักค่ะ แล้วเอาออกมาใส่ตะแกรงซับน้ำให้แห้ง แป้งกับผงฟูร่อนรวมกัน พักไว้ ตีเนยน้ำตาลและเกลือให้เข้ากันก่อนค่ะ ทยอยใส่ไข่ทีละฟองสลับกับแป้ง1ช้อนโต๊ะ ตีไปเรื่อยๆจนหมดไข่ทั้ง3ฟองและแป้ง3ช้อนค่ะ ใส่แป้งที่ร่อนแล้วลงไปจ้า ทาเนยเล็กน้อยบนถาดก่อนแล้ววางกระดาษไขทับข้างบนค่ะ เอาส่วนของแป้งขนมวางบนถาดแล้วเกลี่ยให้เรียบค่ะ แอปเปิลที่หั่นเป็นแผ่นเตรียมไว้วางลงไป ต่อไปเป็นส่วนของครีมเมล็ดฝิ่นค่ะ ก็จะมีแค่เมล็ดฝิ่น 750 กรัม ไข่ 6 ฟอง และพุดดิ้งที่เราทิ้งไว้ให้เย็นสนิทแล้วค่ะ ในส่วนของเมล็ดฝิ่นเราจะใช้ฝิ่นที่ปั่นหรือที่เขาผสมสำเร็จมาแล้วก็ได้ค่ะ ปั่นไข่ให้ขึ้นฟองดีก่อน แล้วใส่เมล็ดฝิ่นลงไปค่ะ ใส่พุดดิ้งที่เย็นแล้วลงไปค่ะ ปั่นต่อ เทชัวลงบนแอปเปิลเลย แล้วเกลี่ยให้เรียบ เสร็จแล้วโรยหน้าต่อเลย หน้าเค้กของเราตัวนี้มีชื่อว่า Streusel เอาเข้าอบเลยค่ะ ไฟบนล่าง 175 องศา อบ 1 ชั่วโมงค่ะ วอร์มเตาก่อนนะคะ เค้กแอปเปิลเมล็ดฝิ่นของเราก็เสร็จแล้วค่ะ ขอบคุณที่รับชมนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ